อยู่ศูนย์ตามศูนย์ก็สิไปวันเสาร์วันอาทิตย์สลับกันไป
ครับ
บางมื้อก็สิแล่นไปสองศูนย์
อืม
เช้าไปศูนย์หนึ่งมื้อแลงไปอีกศูนย์หนึ่งอยู่อำเภอหนึ่งอีก
ครับ
แล่นไป
ก็แล้วแต่ว่ามีเขตเนาะมีคนไข้มา
และ แม่แล้วมีเคสมีคนไข้ก็ต้องไปตามเขาเอิ้น
ครับผม
บ่ได้มาอยู่บ้านครับบ้านบ่ได้หยังบ้านเป็นแค่
ครับ
บ้านอยู่แล้วก็บ่อนเก็บยาปรุงยา
ครับ
แล้วเวลาไปหาคนไข้ก็ไปตามศูนย์กับลูกน้องอยู่ต่างๆมีลูกน้องคือบ่ให้คนป่วยลำบากมาหา
ครับผม ครับ
รักษาประเพณีหมอพื้นบ้านเอาไว้สมัยตะกี้หมอพื้นบ้าน คนไข้บ่ได้มาคันมาก็ขี่เกียนมา
อืม
หมอต้องขี่ม้าแล่นไปให้ไว
ครับ
คนมาบอกก็ขี่ม้าแล่นมาให้ไว
ครับ
ก็ขี่ม้าแล่นนำก้นคนมาบอกอีก
อืม
ไปหาคนไข้ตามหมู่บ้านคือรักษาประเพณีหมอพื้นบ้านเอาไว้คือเก่า
ครับผมโอเคครับพ่อขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวขออนุญาตขอตัวเดี๋ยวต้องไปเบิ่งทางบุญต่อ